3 กลิ่นนี้นะคะ คือโจมาโลนขาดไม่ได้จริงๆในชีวิตค่ะ สวัสดีจากวอชิงตันค่ะนุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ เพื่อนๆเป็นไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหม มีเพื่อนๆหลายท่าน request อยากให้นุ้ยทำคลิป 5 Perfume for Life นะคะ เป็นอะไรที่นุ้ยแบบคิดมานานมากแล้วก็ยังคิดไม่ออกว่าจะเอากลิ่นไหนดีคือมันยากมากๆ นุ้ยเลยจะทำ <laughs> 3 Jo Malone for Life แทนก่อนนะคะ เพราะว่าแค่จะเลือก Jo Malone 3 ตัวที่จะได้ใช้ทั้งชีวิตเนี่ยนุ้ยว่าก็ยากมากๆสำหรับนุ้ยเลยนะคะ มี Jo Malone หลายตัวมากที่นุ้ยชอบ นุ้ยก็พยายามคิดหาเหตุผลว่าเฮ้ยวิธีเลือกของนุ้ยคืออะไร คือพยายามแบบเหตุผลนู่นนี่นั่นเยอะแยะจนในที่สุดก็คิดว่าเอาแบบไม่ต้องมีเหตุผลละกัน เอาแบบที่ตัวเองรู้สึกว่ามันขาดไม่ได้จริงๆในชีวิต แค่นั้นเลยโดยไม่ต้องมีเหตุผลมากมาย กลิ่นแรกเลยเนี่ยเป็นกลิ่นที่นุ้ยเพิ่งจะ feature เข้าไปในกลิ่น fruity ที่นุ้ยชอบมากๆ และก็อยากแนะนำให้เพื่อนลอง กลิ่น nectarine ที่จริงมากๆเนาะคราวที่แล้วนุ้ยดมให้ดูเลย <laughs> ว่ามันเหมือนจริงๆ อันนี้เป็นกลิ่น nectarine blossom and honey ค่ะ สาเหตุที่นุ้ยคิดว่านุ้ยขาดกลิ่นนี้ไม่ได้ เพราะเท่าที่ผ่านมานุ้ยยังไม่เคยดมน้ำหอมกลิ่น nectarine ที่เหมือนกลิ่นนี้เลยนะคะ บางอันอาจจะเป็นแบบมีผสมอยู่กันบ้าง แต่ว่าตัวเนี้ยเป็นกลิ่นที่มี nectarine นำอยู่แบบนั้นตลอดเวลา เวลาดมแล้วมีความรู้สึกเฮ้ยหอมน่ากิน และนุ้ยรู้สึกว่าถ้าเกิดนุ้ยขาดกลิ่นนี้ไปเนี่ยนุ้ยคงคิดถึงเขามากๆ ก็อยากแนะนำให้เพื่อนๆไปลองด้วยนะคะ กลิ่นที่2นะคะ เท่าที่ผ่านมาเนี่ยน้ำหอมกลิ่นชาหายากมาก ไม่รู้รู้สึกว่าคนส่วนใหญ่จะไปเล่นกันที่แบบฟรุตหรือว่าไม้หรือว่าดอกไม้ แต่ว่ากลิ่นชาเป็นอะไรที่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ โดยเฉพาะ Earl Grey นุ้ยก็ยังไม่เคยเจอเหมือนกันว่ามียี่ห้อไหนทำได้หอม ถ้าเพื่อนๆเจอก็อาจจะแนะนำมาก็ได้นะคะ และกลิ่น Earl Grey and Cucumber ก็เป็นตัวหนึ่งที่ดมแล้วเหมือนแบบดม Earl Grey จริงๆนะคะ มันเป็นหนึ่งในกลิ่นที่นุ้ย feature อยู่ในน้ำหอมที่ดมแล้วรู้สึกสบายใจนะคะนุ้ยรู้สึกว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ underrated นุ้ยรู้สึกว่าคนไม่ค่อยพูดถึงกันเท่าไหร่ เป็นกลิ่นหนึ่งเลยที่นุ้ยชอบมากๆ เพราะว่าเขาปรุงออกมาได้ธรรมชาติ เหมือน Earl Grey ใส่นมนุ่มๆ นวลสบาย ดมแล้วแบบสบายใจสุดๆอ่ะ ออกแนวผู้ดี นุ่มนวลสะอาด ใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะ จริงๆ nectarine ก็ใช้ได้ค่ะ แล้วแต่เลย เพราะเดี๋ยวนี้ผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยใช้น้ำหอมรวมกันหมดอยู่แล้วนะคะ เป็นคำถามหนึ่งเลยที่นุ้ยโดนถามเยอะมากว่ากลิ่นนี้ผู้หญิงใช้ได้ไหมผู้ชายใช้ได้ไหม ใช้ไปเลยค่ะ ถ้าเราชอบนะและถูกกาลเทศะ ยังไงก็ไปลองกันนะคะ กลิ่นนี้อย่าพลาดเลยสำหรับคนชอบกลิ่นชานุ่มๆนะคะ และอีกกลิ่นหนึ่งเนี่ยนุ้ยรู้เลยว่าเอ้ยนุ้ยขาดไม่ได้จริงๆ เพราะว่า นุ้ยเคยใช้หมดไปแล้ว แล้วก็เขา discontinue ไปและคิดถึงอยู่ตลอดเวลา และนี่คืออีกหนึ่งปัจจัยในการเลือก 3 Jo Malone for Life ของนุ้ยก็คือ ถ้าใช้หมดไปแล้วนุ้ยจะคิดถึงโหยหา และนั่นก็คือกลิ่นนี้ค่ะ wild fig and cassis อยู่ใน archive collection แล้วนะคะ ที่เมืองไทยนุ้ยไม่แน่ใจว่ามีหรือยังนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นกลิ่นที่นุ้ยชอบมากๆ แล้วนุ้ยรู้สึกว่ามันไม่ได้ดมยากขนาดนั้น แต่ว่าก็เป็นกลิ่นเฉพาะคนจริงๆ ที่จะชอบ เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนชอบกลิ่นที่green จัดๆแบบนี้นะคะที่อเมริกาเนี่ยไม่มีให้ลองเพราะต้องซื้อออนไลน์เท่านั้นใน archive collection แต่เป็นกลิ่นหนึ่งเลยที่นุ้ยโหยหาและนุ้ยไม่ได้รู้สึกว่า Diptyque Philosykos แทนกลิ่นนี้ได้เลย เป็นกลิ่นที่ทดแทนไม่ได้สำหรับนุ้ยออกแนว green สะอาดสะอาด ใบไม้ใบหญ้า สดชื่นมากๆ ดมแล้วแบบรู้สึก relax แล้วก็happy มากๆ แล้วถ้าหมดไปเนี่ยนุ้ยคิดถึงแน่นอน เพราะนุ้ยคิดถึงเขามาเป็นเวลาแบบไม่รู้กี่ปีอะจนกระทั่ง archive collection เอาเข้ามา แล้วตอนที่ archive collection ที่อเมริกายังไม่มีเนี่ย ที่ยุโรปมีนุ้ยก็เขียนอีเมลไปบอกโจมาโลน ขอซื้อ ขอให้เขาเอาเข้ามาก็ไม่มีใครตอบอะนะ <laughs> หรือกระทั่งแม้ขอให้เพื่อนหิ้วมา แต่ต่อช่วงนั้นก็ยังไม่มีใครไป ก็คือกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่นุ้ยโหยหามากๆจริง ๆ ค่ะ ถ้าเกิดนุ้ยเลือกได้แค่ 3 กลิ่นเท่านั้นในชีวิต หรือว่าใช้ได้แค่ 3 กลิ่นเท่านั้นในชีวิตนะคะ นุ้ยคงเลือก 3 กลิ่นนี้ค่ะ ยังไงเพื่อนๆไปลองกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย